Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนทุกท่านประจำครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ มกราคมนะคะ ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงอยากให้ทุกๆท่านเก็บรับแต่สิ่งดีๆละกันเนาะ นะคะ ก่อนอื่นเลยยังไงก็ต้องสวัสดีปีใหม่ ชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยละกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ประสบแต่ความสำเร็จ เจอแต่สิ่งดีๆ เจอแต่เรื่องราวดีๆ เจอความรักที่ดี ประสบความสำเร็จทุกประการนะคะ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ แล้วก็ถ้าเจอเรื่องราวร้ายๆ ขอให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆนั้นไปได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ละกันเนาะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุน มาดูกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาประจำครึ่งปีแรกนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตำแหน่งแรกนะคะ เด็กถือดาบ อ่า โทษทีค่ะ เด็กถือไม้เท้า เนาะ เด็กถือไม้เท้าในช่วง คุณช่วงปีหน้านี้คุณเองอาจจะได้มีโอกาสได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรที่ไม่เคยได้ทำ การงานก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ เปลี่ยนแปลงงานใหม่ หรือมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนะคะ จะได้รับโอกาสได้รับมอบหมายดีๆเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หรือใครที่กำลังรอการไปเรียนรู้การศึกษาอะไรใหม่ๆ ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุน เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยมีเสน่ห์ในเรื่องของการงาน มีเสน่ห์ในเรื่องของความมั่นคง หรือว่ามีคนเนี่ยให้ความสำคัญในตัวคุณเชื่อมั่นและศรัทธาในความสามารถของคุณว่าคุณจะสามารถทำสิ่งสิ่งนั้นได้ จนถึงขั้นประสบความสำเร็จ เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีความเอ็นดู มีความเคารพในความสามารถของเรามากขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างที่ตลอดที่ผ่านมานะคะ คุณเองอาจจะเจอกับเหตุการณ์ที่ปัญหาต่างๆเนี่ยมีแต่การรอคอยยังไม่สามารถที่จะจัดแจงกับปัญหาอะไรได้นะคะ หลังจากนี้ไปก็อาจจะมีโอกาสได้รับโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะ จากเดิมที่ผ่านมาใครกำลังรอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับขึ้นเงินเดือน หรือว่ารอการเปลี่ยนแปลงการศึกษาต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ในช่วงครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ หรือใครที่โสดมานานเนาะ โสดมานานแล้วก็ยังไม่ได้เปิดใจกับใคร อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะนะคะ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่ต้องบอกเลยว่าความคิดของคุณในช่วงนี้เนี่ย มันเป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสักเท่าไหร่ รู้สึกอยากจะโฟกัสกับปัจจุบัน อยากจะโฟกัสกับสิ่งที่เป็นอยู่ อยากจะค่อยๆเรียนรู้และศึกษาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปก่อน ยังอยู่ในจุดที่ เราเองอาจจะผ่านอะไรมาเยอะผ่านการรอคอยผ่านความผิดหวังมาค่อนข้างเยอะมันเลยอยู่ในจุดที่ยังไม่อยากจะเร่งรีบกับอะไรทั้งนั้นนะคะยังอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันค่อยเป็นค่อยไปอยากจะมีสติกับการลงมือทำในทุกสิ่งทุกอย่างถ้าได้รับโอกาสมาเราเองก็อยากที่จะเรียนรู้ให้มันถ่องแท้อย่างลึกซึ้งก่อนว่าเราจะสามารถทำได้เนาะอืม นะคะก็ต้องบอกเลยว่าชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยในวันที่ผ่านๆมานะคะห้าดาบเนี่ยเราอาจจะผ่านการแบกรับแบกหามปัญหามาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เจ็บหนักมาค่อนข้างที่จะมากแบกหามภาระคนอื่นแบกหามปัญหาคนรอบข้างปัญหาที่มีอยู่เนี่ยก็ยังไม่มีใครที่จะเข้าใจเราหน้าที่การงานต่างๆนะคะก็เจ็บหนักมาอยู่พอสมควรใครที่ผ่านมาในอดีตแล้วผิดหวังการลงทุนการทำอะไรแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเราหรือว่าไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายเราหลังจากนี้ไปนะคะครึ่งปีหกสี่คุณจะได้เจอกับความพัฒนาเกิดขึ้นมีเป้าหมายที่ดีเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเราจะมีสิทธิ์ที่จะสามารถจัดแจงปัญหานั้นได้หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางเกิดขึ้นนะคะใครหลายคนที่กำลังรอการเปลี่ยนแปลงงานรอการโยกย้ายนะคะปรับมุมปรับสิ่งต่างๆในสถานการณ์นะคะมันก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างสูงหรือคุณอาจจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวเพื่อไปหา inspiration เพื่อไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆเพื่อเป็นการต่อยอดความคิดเดิมของเราเพิ่มพลังงานบวกเพิ่มพลังงานดีๆเกิดขึ้นนะคะหลังจากนี้ไปดูแล้วเนี่ยตัวคุณเองเนี่ย เริ่มที่จะหยุดนิ่งกับปัญหาต่างๆและแล้วก็คนรอบข้างปัญหาต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะปรับตัวได้ตัวเราเองอาจจะถอยออกมาจากปัญหานั้นก็ให้ปัญหานั้นมันไปด้วยตัวของมันเองนะคะคุณเองยังเป็นคนที่มีความโดดเด่นเนาะมีความโดดเด่นและบวกกับยังมีความอ่อนไหวอยู่เหมือนกันในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะจะต้องบอกเลยว่าในช่วงครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะครึ่งปีแรกคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือในเรื่องของการงานคุณเนี่ยจะอยู่ในจุดที่ดีขึ้นมากๆนะคะชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนไม่ต้องกังวลเลยนะคะจะได้ไปเรียนรู้แล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยน บริษัทหรืออาจจะยังทำงานอยู่คล้ายๆกับจุดเดิมแต่แค่จะไปอยู่ในจุดที่ เราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญมากขึ้นหรือว่าเรารู้ปัญหาต่างๆแล้วมันลงตัวมากขึ้นอารมณ์ประมาณนี้นะคะส่วนในเรื่องของความรักชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนเมถุนนะคะใครที่กำลังโสดก็ต้องบอกเลยว่ากำลังจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะจะได้เริ่มต้นเรียนรู้กับคนใหม่ๆอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าเป็นคนทางไกลก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างสูง เจ็บหนักเหนื่อยหนักมาในอดีตหลังจากนี้ไปคุณจะได้เจอกับความรักความสัมพันธ์ที่เราเองเนี่ยเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนะคะ เราเองอาจจะได้เจอกันจากความรักที่เราเป็นตัวของตัวเองหรืออาจจะมีมามากกว่าหนึ่งคนก็เป็นไปได้นะคะ มีมามากกว่าหนึ่งคนแต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นรักในระยะทางไกล รักแห่งการรอคอยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นยังไงก็ระมัดระวังในเรื่องความสัมพันธ์ด้วยละกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่กับคุณในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดขาดจากกันได้ยากนะคะ เป็นช่วงของการเรียนรู้ได้เริ่มต้นเรียนรู้ความรู้สึกใหม่ๆ แล้วก็ตัดขาดจากกันได้ยากก็หมายความว่าพอเรียนรู้กันไปแล้วมันอาจจะกินใจกันจนไม่สามารถที่จะเลิกลากันได้เนาะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็จะเจอเรื่องราวรักดีๆแหละ ใครรอการแต่งงานนะคะ ชาวราศีเมถุน สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานกัน แต่อาจจะมีเกณฑ์ได้มั่นหมายกันเกิดขึ้นนะคะ เริ่มมีเกณฑ์พูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าสังคมวัฒนธรรมต่างๆ อาจจะมี ตัวเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันโอเคขึ้นเนาะโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ โดยรวมแล้วชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนก็ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงแห่งการได้เริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อะไรที่คุณไม่เคยได้ทำ คุณก็จะได้ทำอะไรที่คุณไม่เคยประสบความสำเร็จ หลังจากนี้ไป หลังจากนี้ไปก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่ต้องคิดเรื่องราวแย่ๆอีกต่อไปแล้ว อารมณ์ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณละกันนะคะ สำหรับการรับชมการติดตาม ขอบคุณมากนะคะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุน ขอบคุณค่ะ